สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของรถกระบะแคปยกสูงนะครับแบรนด์ Isuzu นั่นก็คือ Isuzu D-Max นั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นรถสีดำนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไมล์เพียง หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับประวัติตัวรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับใครที่กำลังตามหาหรือมองหานะครับรถกระบะแคปยกสูงไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ราคาไม่แรงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-max Hi-lander Specab นะครับรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัว L ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถสีดำเดิมโรงงานรถบ้านมือเดียวไมล์ หมื่นแปดพัน นะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับรับประกันไม่เคยชนพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับโฉมหน้าคันนี้นะครับดูสวยงามดุดันได้เป็นโครเมียมนะครับมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับเลขทะเบียน สามทอพุเท่าบอใบไม้ หกสามสามห้า กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะครับส่วนไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับด้านล่างก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกและตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะฮะชุดโคมไฟดวงใสๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับภาพสวยๆสีดำเดิมโรงงานเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดรับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับหรือว่าจะแวะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งบริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะในส่วนของล้อและยางคันนี้นะครับตัวล้อนะครับจะได้เป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานขอบสิบหกนะฮะขอบสิบหกเดิมๆโรงงานเลยล้อแม็กหกรูสวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนยางนะครับคันนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone ที่ติดมากับตัวรถตอนป้ายแดงเลยนะครับปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่นะฮะรหัสยางคันนี้ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็ตัวยางเนี่ยเพิ่งใช้ไปเพียง หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับยางสภาพเดิมๆล่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างซุ้มล้อก็เช่นเดียวกันนะครับไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับร่องรอยก็เดิมๆเลยสภาพเดิมๆ part โรงงานนะครับบันไดทางขึ้นมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันมีคิ้วกันสาดให้ทั้งสี่มุมเลยนะครับคันนี้นะฮะภาษีพรบก็ต่อให้ใช้กันยาวๆปีหน้าเลยนะครับวันที่สิบกันยายนนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับ Isuzu D-Max อ่า หนึ่งจุดเก้า อ่า Hi-Lander Spec Cab ตัวนี้นะครับรุ่นตัว L หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับราคาก็เบาๆนะครับ ห้าแส แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เลขสวยๆ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องอ่า ดี ดี ไอ Blue Power Turbo หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี คันนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็เดิมๆเลยนะครับ part เดิมสเปคโรงงานกันชนต่างๆ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยชน อ่า ฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายก็เดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ที่ด้านหลังนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับคันนี้ ส่วนตัว แม็กไลเนอร์ นะครับ ก็สภาพเดิมไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักนะครับ ร่องลึกๆนะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ด้านหลังมีไล่ฝ้า มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลจุดเม็ดอาร์ต ตัวน็อตต่างๆ ก็คงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสเปคโรงงานเลยนะครับ อ่า สเปคโรงงานเหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ รอบตัวรถคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบมากๆ รถคัดเกรด A แน่นอนสำหรับคันนี้ ประวัติตัวรถตรวจเช็คได้นะฮะ มาดูภายในกันต่อเลย ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสเปคเริ่มต้นนะครับ ออปชันต่างๆก็จะไม่เยอะเหมือนอย่างตัวท็อปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไล่กันที่ประตูกันก่อน ประตูเป็นโทนสีดำนะครับ ที่พักแขนได้เป็นหนัง เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ มือเปิดเป็นโครเมียม มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงาน มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ สภาพพวงมาลัยก็เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใบสคบติดรถนะครับ Isuzu D-Max รุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัว L ปี สองพันสิบเก้า สีดำ รถมือเดียวนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โลนะฮะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเล่นยังเป็นตัววิทยุ ซี ดี จากโรงงานนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แอร์ แอนะล็อกปรับมือนะครับ ช่องชาร์จไฟนะครับ เกียร์แมนนวล หก สปีดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนเบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีดำดีไซน์สวยงาม ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัว smart cab เปิดได้นะครับ ภายในกว้างๆ ด้านหลังก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ มีธงมีถาดให้นะครับ อ่า ตัวยงตัวยางนะครับ ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์หลังคาเดิมๆนะครับ รถบ้านเลยนะครับ มีร่องรอยการเจิมมาด้วยนะ ตรงนี้เราลบออกให้ได้นะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะสำหรับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power Turbo นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์นี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของพละกำลังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องไปแต่งไปตามไปทำเครื่องมานะครับ ถึงจะแรงได้อย่างที่ตามลูกค้าต้องการนะครับ แต่ว่าของเราเองยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆของศูนย์นะครับ ยังไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรนะครับ สภาพห้องเครื่องเดิมๆเลย ตัวนงตัวน็อตนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ รอยมาร์กรอย คิว ซี ต่างๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ รถวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยฟิตแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ ตัวนงตัวน็อตคานด้านในไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดเช่นเดียวกัน แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ คานหน้านะครับ แผ่นเพจเดิมหมุดเดิมแท้ศูนย์นะครับ คานหน้าเดิมๆ สีไม่มีลอกร่อน ไม่มีรอยถลอกนะครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะ สำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์ เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ Isuzu D-max Hi-lander Specab หนึ่งจุดเก้า ตัว L ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะฮะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ